อยู่หันบ่อันนี้จะบ่บ่เล่นนำปานใดเด้คันเฮาเล่นแล้วมัน มันสิไปทางทางอยากอันนี้คนเลยแหม
ถ้าอยากคุ้นคนเลยว่าติ
แม่นครับ อืม
อัดวิดีโอครับลง YouTube <laughs> เซียนใหญ่เซียนเพิ่นเอานกมาส่งครับ ใส่ให้แหน่ นี่ล่ะซื้อมาใหม่โดยเฉพาะ สั่งมาไว้ท่ามันเลยนี่ <laughs>
ตุ่มมาไหม
เดี๋ยว ใส่ก่อน
ใส่ขาอะไรล่ะ ใส่ขาใส่เลยเนาะ
ขา ขาซ้ายนั่นล่ะ แต่ตัวนี้มันใส่ขาขวาเด้ที่แรก
คันเฮา ใส่ขาใส่เดี๋ยวผม ขาหลังมันยังไง
หึ
เบิ่งอันนี้ก่อน
ไปเบิ่งตัวนกก่อนนะ
เออมันใส่ขาง
อืม
มันใส่ขางเลยวะ
อืม นั่นมันใส่ขาซ้ายน่ะ
แม่นบ่มันมีห้อยเลย
อืม เป็นห้อยอยู่นั่น
เออมันเป็นห้อยแข็งๆดังๆอยู่ดอก
อืม เป็นห้อยกันๆอยู่นั่น
จับนี่ก็พวกขนแตกตุ่มเลย
<laughs>
อืมนั่นแหละ
อืม ก็ดีนั่นแหละ จับมาใส่ขาครับโอ้โห <laughs> ไม่มีหยังดอก ใส่ห่วงขานกครับ ซอยบ่
บ่บ่เป็นยังไง
เออมันใส่ง่ายอยู่ดอกพวกนี้มันดี
ใส่ไหม ผมมาใส่
ฮะ
มาใส่ตุ่มเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตุ่มได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอามาครับใส่ตุ่มนี่ละ น้ำกับท่านได้ใส่อยู่ เดี๋ยวยังใส่คนแตกซะ <laughs> เออ
มือเหนียววะ อันมือมีเมียมันเป็นสัน
เออ สอดใส่มันละ
รักนี่ก็สำคัญด้วย
ฮะ
หาเฮาสอดบ่ดี มันสิหอยลงยามเฮาเผลอไหม
อืม สอดทั้งล่างเออ
เราจะค้อนมันหลอดบ่ได้ว่า
ฮะ
อย่าให้ค้อนมันหลอดขึ้นได้ให้นกหลอดได้ไหม
เจ้ อืม
นกหลอดได้เลย แต่ก่อนนี่เรียนใหม่ๆเนาะนกในถิ่มมันซื่อ
ลาแล้ว
เฮ็ดค้อนสูงน่ะนกมันหลอดได้มันพันนี่เนี่ย
เออ มันพันน่ะ
พอพันเจ้าของไปเฮ็ดงานมันมีหม่องเอาไปถิ่มมือซื้อเลย
อืม
ว่าเลี้ยงได้ปล่อย
<laughs>
ขันอยู่ทงบ้านกลางเนี่ย มันมันมันคือมันมันจ่อเขาจ่อเขาแล้วมันดินมันมาล่ะ
อืม
พอดินแล้วมันบ่มีคนเบิ่งมันเดียวแบบที่นี่
บ่มีผู้ใดเบิ่งให้เราแหล้ว
เพราะพระยสิทธิ์กับของไอ้พันนี่ทีมหลายตัวดิทีมยังว่าทีมันตกซ่านไหม มัดย่อว่าอะไรดิ
อันนี้ก็ว่ามันนั่น ตกซานเที่ยหนึ่งขาบาดเที่ยหนึ่งหั้นแหล้ว
เขามัดย่อว่าอะไรแต่อย่าให้ถึงขอบเด็ดขาดเลย
จั่งว่า
อิหยังกระสร้างอย่าให้ถึงอย่าให้ถึงขอบมัน มันถึงขอบบ่ได้ทีม
กลับบ้านครับ ชื่อว่าจั่งใดดี <laughs>
ไอ้มูนั่นออกก้อนแล้วจะเอามาให้เลี้ยง
เออ
มักเลี้ยง
เออ ได้การเลยแหล้ว
เดี๋ยวมันชิดไปชิดมาเดี๋ยวมันก็คงจักจังหวะตกขามัน
หย่อนไว้จั่งซั้นล่ะว่าติ
ตัวใส่ตัวหัวขาวตัวมา
หั้นเด้
นี่เห็นป่ะ
ดิ้นคักอยู่ บ่ทันได้คุ้นอยู่แต่ว่า เกล็ดลายนี่งามงาม ดิ้นคักอยู่ ก็เลยเอามาไว้มอมอ บ่ทันได้
เกิดอยู่น้ำป่าแล้ว
อืม
เกิดอยู่น้ำคน
นกป่า ดิ้นคักอยู่แต่ว่าแฮ่งแต่ว่าแฮ่งบ่บ่บ่หนีแบบว่าบ่บ่ดิ้นแบบว่านั้นเดะ ดิ้นแบบบางเที่ยก็หยุดแหม
ครับ
เนี่ยเห็นบ่ มันจะคุ้นอยู่เดะ มันก็มันก็ตื่นอยู่
ฉีด ฉีดน้ำเรื่อยๆครับ
ฉีดอยู่อะว่าเหมือนเมื่อวานก็ฉีด
ฉีดน้ำไปมันคายแดดมัน
อืม
ห้อนนี่ยังกับห้อน แล้วมืออยู่หันกันง่ายเรื่อยง่ายหาหมองลุ่มๆจังหน่อย
จั่งว่านี่แหล้ว
แล้วสวนตะกะลัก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 เลย <laughs>
มันร้อนเนาะ
แม่น
ตอนนี้สองกุกเดะนี่
มาเอามาให้ใส่มาในบ้าน
เออมาแต่นกนกอั่น นกนกหนองบัวแหม สองกุก สองกุกเต็มคูอ่างสองควม
คันมากทายสิจังจังไปน้ำสนุกทาย
<laughs> ถ่ายลงวิดีโอครับ
ซาดเออ ซาดแบตไว้ดีๆหน่อยแต่ทายอยู่หมดมือ
อืม อืม <laughs> โอเคครับคลิปนี้ ขอขอบคุณครับ
แต่ทายแต่ทายอยู่หมดมือ